ขอบคุณค่ะโอ้ยขอบคุณทุกคนเลยขอบคุณคุณอย่างง่วงขอบคุณคุณคุณละคนสวยคนหล่อคนสุดเท่ของเราด้วยนะคะ ว้าว <laughs> แค่เปิดแค่เปิดดนตรีมาก็ปั่นแล้วอะ <laughs> ร้องไม่ได้นะคะร้องไม่ได้เอา feel เอา feel <laughs> มันจะหวั่นไหวเกินไป <laughs> ชอบอะ ง่วงก็นอนใช่ วันนี้ลูน่าหมดพลังสุดๆเลยแต่ว่าลูน่าเปิดไลฟ์ตอนประมาณประมาณเที่ยงคืนครึ่งเลยมั้งคะ แล้วลูน่าก็ร้องร้องแบบ <laughs> ร้องยาวจนถึงตอนนี้ รู้ๆกันอยู่เดี๋ยวใคร <laughs> ใครคุณ <laughs> ไม่มีทั้งนั้นอ่ะ <laughs> มีคนเดียวมีที่ไหน เพื่อนลูน่าก็มีคนเดียวเหอะเหอะ ในนี้แหละหนอ โอ้ย ก็ก็คนในนี้เขาเขาเขาไม่อยากเจอลูน่าหรอกใช่ไหมล่ะ เขาอยากเจอลูน่าหรอก <laughs> ใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหม ใช่ไหม สุดท้ายเลยในนี้ <laughs> ใครแกล้งอ่ะใครแกล้งคุณคุโระอ่ะใครแกล้งคุณคุโระอ่ะบอกลูน่าบอกลูน่า รอที่เธอจะเนยให้ตัวเองไปนอนนี่คุณเปลี่ยนเรื่องหรือเปล่าคุณเปลี่ยนเรื่องหรือเปล่าคุณเปลี่ยนเรื่องหรือเปล่า คุณคุโระเปลี่ยนเรื่องเหรอคุณคุโระเปลี่ยนเรื่อง <laughs> เฮ้ยเดี๋ยวคุณคุโระงอนไม่ไม่แกล้งแล้วไม่แกล้งแล้วลูน่าขอโทษครับขอโทษครับขอโทษครับ ไม่อยากปวดแก้มตอนนี้นี่ <laughs> อะไรคุณจะปวดแก้มอะไร ฮะคุณจะปวดแก้มอะไรคุณไม่เขินหรอกลูน่า ลูน่าหยอดไปคุณก็ไม่เขินหรอก เจ้าเป็ด <laughs> ให้มันปวดแค่ละคลิปพอ <laughs> เขาแบบว่า ไม่ยอมคุยกับลูน่า ดูดิดูดิเพราะเป็นลูน่าใช่ไหมล่ะใช่ไหมล่ะคนคนเราอาจจะแบบว่าพร้อมลงเรือกับคนอื่นหรือเปล่า แต่แบบว่าเป็นลูน่าก็ก็แบบไม่พร้อมไง ใช่ไหมล่ะ แบบว่าพอเป็นลูน่าก็แบบว่าอุ๊ยไม่พร้อมแต่ว่าคนคนอื่นก็พร้อมตลอดถูกปะล่ะ เป็นคนแรกของเธอได้หรือเปล่า
君の虜になってしまえばきっと。
คนแรกของเธอได้หรือเปล่าล่ะ แล้วเขินตัวบิดแบบมึงเธอโอ้โหยโอ้โหย ทำให้ลูน่าเขินให้ได้ดิทำให้ลูน่าเขินให้ได้ดิ ทำได้ก็ลองดูทำได้ก็ลองดูเฮ้ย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 คุณอาจจะทำได้ก็ได้คุณอาจจะทำได้ก็ได้ ตีห้าไปนอนแล้วนะ ไอ้คุณอย่าเงียบกันดิคุณอย่าเงียบกันดิ เล่นคนเดียวก็เหงานะเล่นคนเดียวก็เหงานะคุณ เอาจริงลูน่าแบบว่าหยอดใครไม่เป็นเลยค่ะ ใช่หยอดไปก็ทุกคนก็คงไม่เขินหรอกจริงๆ <laughs> หยอดไปทุกคนก็ไม่เขินนะคะงั้นลูน่าเลย นั่นแหละแกล้งแค่คนที่เขินเท่านั้นนะคะ <laughs> แกล้งคนเขินแล้วสนุกดีนะคะอันนี้ ครับตามนั้น เหงาได้ไงไม่ฉันแย่เล่นอยู่นี่ <laughs> จุ๊บมาอืมบ๊ายบายเลยทุกคนเลยนะคะ <laughs> นะนะนะ